บัดก็ซิดเอา วิธีสุดท้ายครับและ ลมเนี่ยมาได้ทุกทาง บางคนกลัวความร้อน สะบัดก็ไม่กล้าสะบัด อุดก็ไม่กล้าอุด มีวิธีเดียวครับไม่ได้ยากนะครับไม่กล้าใกล้ความร้อนซัดมาเลยครับบีบไปเลยครับ บีบเข้ามาบีบบีบ บีบดับไหมครับ ดับ เพิ่มเติมทีนี้ เวลาท่านสะบัดท่านต้องสะบัดออกนอกตัวนะครับสะบัดออกนอกตัวและจับอย่าไปจับแบบนี้สะบัดแบบนี้ไม่เอา ผมนึกถึงครูเป้สอนในเวลาจับสายเหมือนกัน จับปลายสายนะครับไม่ใช่จับหัวสายแบบนี้ก็ไม่ได้ จับปลายสายจับโคนสายก็ไม่ได้แบบโอ้ยสะบัดสะบัดแบบนี้ไม่ได้เวลาสะบัดท่านต้องสะบัดออกนอกตัวอย่าสะบัดเข้าหาตัวนะครับ สะบัดออกหาตัวคิ้วหมด ถ้าไม่ใส่หมวกผมเกลี้ยงเลยนะครับสะบัดออกหาตัวเพราะนั้นต้องสะบัดออกนอกตัวนะครับและวิธีอุดเหมือนกัน วิธีอุด วิธีอุดวิธีอุดนะครับ เห็นไหมครับ แก๊สช่วงนี้ความร้อนนะครับไม่ร้อนครับไม่ร้อนเลยไฟ ไม่ร้อนไม่ร้อน เปลวไฟมันร้อนแน่นอนเปลวไฟมันร้อนแน่นอนครับเปลวไฟร้อนแน่นอนแต่ช่วงนี้ครับประมาณนิ้วถึง2นิ้วตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมครูเอียงผมแอบดูหน้าต่างครูเอียงให้ดู แก๊ส LPG ร้อนหรือเย็น เย็นช่วงนี้มันเย็นครับสายเย็นมากสายนี่เย็นตรงนี้เย็นนี่ตรงนี้มือโดนได้ช่วงนี้ประมาณนิ้วหนึ่งโดนได้แต่เปลวไฟไม่ได้ครับความร้อนสูงมากตรงนี้มันโดนได้โดนได้เขาถึงบอกว่าอุดได้ค่อยๆอุดค่อยๆอุดค่อยๆอุดใจเย็นแล้วก็อุดแค่นี้เองนะครับ ใครสงสัย ใครบางอาจสงสัยเร็วๆครับรีบถามใครบางอาจสงสัยถ้าไม่มีใครสงสัยนะครับ อุด สะบัด บีบให้เลือกเอาดังไงอย่างหนึ่ง เอาทีละคนเอาใครเอาก่อนเอาใครเป็นสอบตครับ ผู้นำลุกสอบตท่านแรกสอบตมาทำก่อนครับตัวแทนประชาชนมา
เอาตำแหน่งเลขาว่างอยู่นะ
เอ๊ะทุกตำแหน่งพวกนี้ฝากไว้หมดเลยเนาะ ครูแป๊ะทีนะครับใจเย็นใจเย็นตั้งสติดีครับ แป๊ะจุดเลย
เอาแบบไหนครับ
แล้วแต่บอกครูก่อนว่าจะเอาแบบไหน
เอาแบบสะบัดดีกว่า
สะบัดผมจะคุยให้สวยนะ เล่นข้อออกนอกตัว แค่นั้นเองครับ ง่ายไหม
ง่ายครับ
ง่ายครับขอช็อตแบบอุด กำลังนั่งประชุมสภาอยู่เอ้ามันจะได้อบตฝึกมาดับแม่ ค่อยๆเอาเข้าไปครับอุดให้อยู่เลยครับนิ้วโป้งนะเป็นนิ้วที่ใหญ่สุดน่าเห็นไหมครับปรบมือให้ท่านหน่อยครับ สุภาพสตรี ผู้นำสุภาพสตรีลุกครับนิมนต์ครับ นิมนต์ครับนิมนต์ จะมาโบกมือแบบนี้ไม่ได้ ไม่ใช่โบกมือยายมาครับมาอ้าวชอบแบบไหนครับ บีบสายเนาะบีบสายต้องบีบแน่นๆถ้าบีบไม่ได้ก็พัมพาจะอยู่บีบบีบเลยครับบีบเลย บีบ
ไปข้างนอกนะ
โอ้มือแข็งปรบมือให้ครับการบีบสายนะครับบีบตรงนี้ก็ได้ไม่ต้องมาบีบตรงไฟมันจะไหม้เอานะครับบีบตรงไหนก็ได้สาย
จะจับได้
เพิ่มเติมผู้ยังพูดผม ได้ยินมาว่าแก๊สรั่วติดไฟกับไม่ติดไฟอะไรอันตรายกว่ากันครับ ดูเลยนี่แก๊สรั่วไม่ติดไฟนะครับ นี่รั่วไหมครับรั่วหรือยังครับ รั่วแล้วครับนี่แก๊สรั่วแล้วแต่ไม่ติดไฟ ทิ้งไว้อยู่นี่แหละครับ ไม่รู้เพราะไม่ติดไฟสักพักหนึ่งใครก็ไม่รู้ สูบบุหรี่เรียบร้อยนะครับแถบนี้เป็นพระเมเพลิงเลยนะถ้ามันรั่วนานๆ แก๊สรั่วไม่ติดไฟอันตรายที่สุด มีตัวอย่างแล้วนะครับ ไปเที่ยวกลับมาแก๊สลืมปิดวาล์วแก๊สปิดแต่ว่าแก๊สน่าจะตัวนี้หลุดในห้องในบ้านแก๊สคลุ้งไปหมดไปเที่ยวกลับมาครับ เปิดประตูบ้านปุ๊บเปิดสวิตช์ปุ๊บเลยเพราะมันรั่วแล้วไม่ติดไฟอ้าวทีนี้รั่วติดไฟอ้าวรั่วติดไฟไปอีกนิดนึง เห็นไหมครับรั่วมาก รั่วมากรั่วน้อยเรารู้หมดเลยครับและแก๊สที่ออกมามันก็ ติดไฟมันก็ลุกไหม้หมดแบบนี้ไม่อันตราย เพราะเรารู้ แต่การดับแก๊สแก๊สรั่วทำไมเราดับไฟก่อน ทำไมเราดับไฟก่อนเพราะว่าแก๊สรั่วเห็นไหมครับแก๊สรั่วเอาให้อีก ไม่เป็นไรไม่ติดไฟอยากรั่วรั่วไปรั่วก็ไปกับอากาศ แต่ถ้ารั่วแล้วติดไฟเราต้องดับไฟก่อนเราจะโอ้แก๊สรั่วหาที่ ทำไงก็ได้ให้ดับไฟก่อนถ้าไม่ดับไฟมันจะลุกลามไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ปูนซีเมนต์ไฟแก๊สยังไหม้เลยเกิดจากการนำพากับการแผ่อะไรครับ แผ่อะไร รังอะไรครับ การแผ่รังสีไฟก็ทำให้ปูนซีเมนต์เนี่ยกรอบไหม้เหมือนกัน ในเมื่อปูนซีเมนต์เก็บความร้อนได้เยอะ รังสีของเราจะแผ่ไปติด กระดาษห้องบางในห้องข้างๆอ้าวใครจะสาธิตอีกครับใครจะลองอีกครับ ใครจะเป็นหน่วยกระต่ายอีกอันนี้จิ๊บจิ๊บนะครับเรามียังแท่นใหญ่ปั๊มน้ำมันก็อย่าไปรับโทรศัพท์เติมน้ำมันเติมไม่นานหรอกครับมีใครเติมน้ำมันทีละหมื่นไหม300 500แป๊บเดียวมองมาเอ้า เขามาเก็บเงินแล้วผมเติมน้ำมัน500แป๊บเดียวอ่ะปิดปั๊มน้ำมันแป๊บเดียวเพราะนั้นไม่จำเป็นโทรศัพท์อย่าเพิ่งรับในปั๊มน้ำมันอันนี้ตัวหนึ่งความปลอดภัยอยู่ในบ้านเปิดแก๊ส แนะนำเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งตัวนี้เป็นจุดสำคัญเลยนะครับก่อนจะเปิดแก๊สทำกับข้าว การติดตั้งถังแก๊สผมผ่านเลยจะเสียเวลาเปิดนี่ก่อน แก๊สมันก็จะไหลปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาตามนี้มาตามนี้มาตามนี้มาเข้าหัวแก๊ส ตอนนี้แก๊สพร้อมจะติดแล้วตามมาค่อยมาแป๊ก แป๊กที่หัวแก๊สหรือเตาลักษณะนั้นท่านก็เอาไฟจุดวางไว้ก่อนแล้วค่อยเปิดแก๊สแก๊สรุดมาโดนไฟถ้าท่านเปิดนี่ จังหวะที่เราจะเอาไฟบนบางที่แก๊สมันคลุมไปหมดแล้วพอมันติดไฟมันจะบลึบนะครับมันจะเหมือนหน้าผากผมตอนนี้ นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ เวลาปิดทีนี้ อันไหนเปิดก่อนเราก็ปิดก่อนไฟก็ลุกไปจะปิดแก๊สก็มาปิดนี่เลย ปิด แก๊สโดนตัดและตัดวงจรอะไรครับวงจรเชื้อเพลิงตัดองค์ประกอบความร้อนเชื้อเพลิงตัดเชื้อเพลิงแล้วมันก็ไหลมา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 จบก็ปิดหัวแก๊สแต่ท่านมา ปิดแป๊บตัวนี้ดับไหมแก๊สดับแต่แก๊สยังค้างในสายแล้วมาปิดนี่ท่านคิดดู สายยาวขนาดนี้แก๊ส LPG ถ้าอัดอยู่ในนี้ สักวันหนึ่ง แคมที่รัดไว้เนี่ยอาจจะหลุดก็ได้ถ้าแรงดันเยอะๆนะถ้าแก๊สเติมใหม่ๆเนี่ยแรงในถังมันจะเยอะมากจะดันเนี่ยถ้าแก๊สใกล้หมดมันก็เบาลง อันตราย หัวแก๊สจะหลุด หรือสายแก๊สเนี่ยจะเสื่อมมีแก๊สอยู่ อีกอันสุดท้ายก็คือ การหลุดจากหัวถังครูแปะครับหัวไฟ วันนี้ขนาดใช้ไปดวงตกอีกแล้ว ตัวนี้สายหลุดนะครับสายหลุดทำยังไงทีนี้สายหลุด แห้งแล้งพักมาเลย ไปรถนิมนต์รถแบบนี้ก็ดับได้ครับแบบนี้ท่านก็มาตั้งสตินะครับตั้งสติที่เราฝึกให้เป็นแต่ของจริงเราอาจจะตื่นเต้นก็ค่อยเข้ามาครับค่อยๆเดินเข้ามา เดินเข้ามา ใกล้ จับถังไว้กันล้มกันล้มถ้ามันล้มลงมามันจะลุกลามมันจะล้ม จับไว้แล้วก็ ข้างๆก็ได้ ข้างบนก็ได้ทางนี้ก็ได้เพื่อจะอุดท่านก็ค่อยๆมาครับทนความร้อนนิดนึงปึ๊บ มันก็อุดได้เหมือนกันให้แบบนี้นะครับ ทำแบบนี้ผมบอกว่าแถบนี้ถ้าไม่แดดถ้าไม่มีแดดมันจะเย็นทางนี้เย็นครับบอกแล้วจากช่วงนี้เย็นแต่เปลวไฟมันร้อนแน่นอนนะครับให้ทำลักษณะนี้ เข้ามา จับไว้ถ้าไม่จับได้ตื่นเต้นมันจะล้มถังจะล้มถ้าถังล้มไฟมันจะลุกลามขึ้นมา ตึ๊บเห็นใครจะมาสาธิตให้เพื่อนดูครับไม่ต้องทุกคนหรอกครับแก๊สมันแพงครับขึ้นราคาแล้วเอาคนเดียวมาครับคนหนึ่ง นี่แหละ มีแต่ลักษณะผู้นำเท่านั้นมาเลยครับไม่ต้องกลัวครับ ท่านได้เป็นตัวแทนคนนะนี่ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้มาครับมาเลยเอาใครดีครับ นี่ทั้งสองคนเลยครับมาพี่มาพี่ก็ลุกมาเอาคนนี้ก่อน ให้เพื่อนเห็นกันครับให้เพื่อนเห็นกัน เอาเลยครับ ครับค่อยๆก่อนอย่าลืมเกาะถังไว้นะเกาะถังไว้ใช้นิ้วชี้
ปิดแล้ว
ตบมือครับตบมือ พี่ต่อไป ทนความร้อนนิดเดียวครับผู้หญิง ก็ทำได้ โอ้สุดยอดครับทุกคนเลยเก่งเลย ครูครับถังเคมี